ผอ.โรงเรียนนะเขาบอกมันเป็นเก้าอี้ระดับผู้บริหารเก้าอี้วิเศษห้ามใครนั่งครูชั้นผู้น้อยเธอไม่มีสิทธิ์พอเธอนั่งปั๊บสั่งซื้อเก้าอี้ตัวใหม่เลย
มันมาจากโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ ครูน้อยอ่ะเหมือนกับเอาแชทอันนี้เนี่ยไปเล่าให้แฟนฟังว่าตัวเธอวันนั้นเนี่ยเข้าไปในห้องโสตเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องผอ.ด้วยนะ
ครับ
เป็นเก้าอี้เหมือนในห้องประชุมหรือห้องโสตเหมือนตัวเธอจะต้องมีการเตรียมในส่วนของการทำ presentation คนเปิดคอมอะ
ก็ต้องนั่งใกล้คอม
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นผอ.ยังไม่มา
ครับ
ปรากฏผอ.มาเธอก็ลุกให้ แล้วก็เข็นเก้าอี้ไปท่านผอ.นั่ง
พอนั่งไหม
ไม่นั่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันไม่นั่ง แล้วหลังจากนั้นเลยกลายเป็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นราวในแชทต่อมาบอกว่าวันนี้ผอ.มีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการแสดงออกถึงความไม่เหมาะสมคือครูนั่งเก้าอี้ของผอ.ซึ่งเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งไม่ใช่ว่าผอ.ไม่เห็นไม่ใช่ว่าผอ.ไม่รู้สมัยผอ.เป็นครูน้อยผอ.ก็ไม่เคยนั่งเก้าอี้ของผู้บริหารเพราะผอ.เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาไม่บังอาจไปเทียบบารมีของผู้บริหารค่ะครูเหมียวเธอก็กราบขออภัยอย่างสูง
ครับ
ครั้งหน้าหนูจะไม่ทำแล้ว
เธอบอกตอนนี้นะกังวลมากกลัวว่าหลังจากนี้จะถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่าแล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้จะเดินทางไปกราบขออภัยกับผู้อำนวยการอีกรอบนึงที่เธอทำแบบรู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้จริงๆว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นเก้าอี้วิเศษ
เฮ้ย
ห้องนี้ต้องชี้แจงก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่ห้องส่วนตัวของผอ.เป็นห้องประกันคุณภาพก็คือเป็นห้องเหมือนกับรับรองแขกค่ะหรือว่า ให้แขกเนี่ยมาประชุมพอเวลาผ่านไปประมาณ 15.20 ประมาณนี้ค่ะทีนี้ผอ.ก็ลงมาบอกว่าผอ.พร้อมแล้วหนูก็รีบลุกขึ้นแล้วก็หนูก็ยกเก้าอี้ตัวนี้ไปให้ท่านผอ.พร้อมกับคุณครูอีกท่านหนึ่งผอ.ก็ปฏิเสธบอกว่าผอ.ไม่นั่งหนูก็ดำเนินการ ไปฉายปุ๊บแล้วหนูก็กลับมานั่งที่เก้าอี้ดำตัวนี้ ลายติ้งต่องมามันเป็นลายกลุ่มค่ะก็เลยเห็นเปิดอ่านแชทก็เลยเป็นแชทที่ผอ.ตำหนิถึงความเหมาะสมท่านผอ.ก็เลยสั่งคุณครูอีกคนนึงซึ่งเป็นคุณครูการเงินนะคะของโรงเรียนบอกว่าวันจันทร์ให้ไปซื้อเก้าอี้ตัวใหม่มาให้ผอ.ด้วยนะคือหนูรู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้ มันไม่มีเจ้าของนั่งอยู่ก่อนนะคะมันเป็นเก้าอี้ที่ว่างแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าเก้าอี้ตัวนี้สามารถนั่งได้อันนี้หนูไม่ได้คิดจริงๆถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นหนูก็เลยรีบทักไลน์ส่วนตัวไปบอกว่าท่านผอ.ก็กราบขอโทษอีกในไลน์ส่วนตัวค่ะว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆหนูขอโทษท่านผอ.ค่ะแล้ววันจันทร์หนูจะขอโทษอีกครั้งนึงอยากจะคุยกันต่อหน้าค่ะว่าอยากจะให้หนูทำยังไงสารภาพตัวก็กลัวถึง ความปลอดภัยเอาตรงๆค่ะกลัวถึงแบบว่าถ้าอยู่ต่อไปน่ะ อาจจะโดนแต่เพราะเขาเป็นผู้บังคับบัญชาค่ะเราก็เป็นแค่ลูกน้องก็กลัว
นี่ตัวใหม่ตัวนี้
อ๋อนี่ อันนี้อ๋ออุ้ย
นี่ครูเหมียวไปซื้อมาให้ใหม่แล้วนะแล้วครูเหมียวบอกยอมซื้อแล้วเดี๋ยววันจันทร์นะจะไม่รู้จะแหมเก้าอี้มันก็ใส่พานไม่ได้เนาะ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอคือฝั่งท่านผอ.โรงเรียนท่านบอกแบบนี้คือเรื่องราวมันเลยเถิดไปเพราะผอ.พูดในลักษณะที่ว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเก่าแล้วชำรุดแล้วตั้งใจจะเปลี่ยนนานแล้วแล้วก็เลยจะโทรมาบอก
ก็ อ๋ออ้าวแต่เบื้องต้นทางสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับส่วนกลางเลยสั่งไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนให้เข้ามารายงานตัวที่สำนักงานศูนย์101
ค่ะ
เขต 1เพื่อที่จะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย2ก็คือเพื่อให้ย้ายออกนอกพื้นที่เนื่องจากว่าตั้งกรรมการขึ้นมาเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ
ถ้าผอ.ยังอยู่เดี๋ยวมันจะไม่เป็นธรรมแล้วก็จะได้ตรวจสอบเปิดทางให้กรรมการเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่